เห็นป่ะ
บ่ได้พี่ตัวนี้นั่น
ไปเชื่อละ
แต่นั้นนะ
ตัวนี้ เยี่ยม
โอ้
โอเคเอาขึ้นมาเลย
หากับแม่นมานี่ป่ะ
นี่ แม่นละนี่ นี่เอ้า
อ๋ออ่ะ
ไม่ใช่
เอา เฮ้ย
เพิ่มไป อย่ามันไป
ไป
อย่าตีก่อนนี่
ไป
แม่
เดี๋ยวมาพี่
ประจาดบ่
เออจาดทั้งหมดเลย
ใส่แยงบะ
นี่
นี่สองตัวได้ทุกคนเลย
สอง
เอาหัวรถไป
ยังรุดแล้วเราจิ
ทักทายสบายดี FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับชมสบายดีตอนแรกๆมื้อนี้ ไปหาอยู่หากินคือเก่าทุกคนเลย ไปหมดทีมงานมื้อนี้กะ นำพาโดย
เจ้าของเลยนะผ้า
หลวงพี่ <laughs> หลวงพี่ดอง <laughs> นำพาหลวงพี่ดอง คัดท้ายรถเจสอนเพิ่นบาย ไปหาอยู่หากิน ไปหากินแรงทุกคนเลย ติดตามไปเบิ่งนำเดียวนะว่ามันสิได้พี่เลิกกินแรงเฮามื้อนี้นะ ไปกามไปหมดทีมงานนี่แหละแล้วก็ไปหายางดินเลาะป่าแด้ แล้วก็หากินแรงเลาะมา อยู่ป่านี่โอถือว่าคักเลยทุกคนเลย ยางดินตามป่าพังเสียงนกเสียงหนูฮ้อง โอ้อ่อนซ่อนไปแบบนึงอีก ฮะไปหาอยู่หากินตอนแรกติดตามไปเบิ่งกันเดียวทุกคนเลยมันสิมานบ่มื้อนี้ ไปเลาะซื้อแต่ทึ่งทุกคนเลยลงมา เอาพาทีมงานไปเบิ่งธรรมชาติ หายางเลาะป่าแน่ วันนี้นะ พาเขาไปเบิ่งทำปรุงยา จาก ทางขึ้นก็ลืมเลยพี่จักทุกคนเลย ไปเลาะเบิ่งก่อน
คือแล้วว่าดำจูน
รับมา
พักเหมยก่อนมาแล้วก็
เอา
พาทีมงานเฮาไปเที่ยวไปเบิ่งทำปรุงยาแล้วก็ลงมาแล้วก็ซื้อหม้องแล้วก็ หากินเลาะมือเลย เป็นเริ่มไปเริ่มเป็นยางสาน้ำหลังมูนี่นะ
เมื่อย
หลงทาง
ฮ้อนแดด
ข้าพ้นตะหก
พี่เพื่อหกเรา หกก็แล้วบุไปทางหนึ่งต่อไปทางหนึ่ง แขกดูเวลา ทับไป
เอามาปีนี้เอาอยู่ที่เดียวอะ เอาที่เดียวนะต่อนะ เอาอยู่นี่แหละกับพอโม่โดเลย โจ๊กเอาอะไรพอโม่กระทุกเอา แม่มันต้องมา
ว่าพอหมูป่าทุกคนเลย น่ามันโตนมาน่ะ
มันอยู่ทำนี่สั่งอยู่ทำนี่
เออโตนลงมาแต่พูดแล้วก็น่ะมันชื่องนหินนี่ คอยเอามากินนี่นะ <laughs> ตายโลดฟู
อย่างนี้ไม่รอด
เออ จึงอยู่นี่พอเห็นหรือว่าหมูหมูนะกะ
ไม่
ป้ามันนอนอยู่นี่เนาะ
นี่นอนอยู่นี่นี่
เออ
นี่คือหมูที่มันไปกันนี่ทุกคนนี่
นี่
นะ
ป้าตัว
มันเป็นเอิมหินเนี่ยมันมาอยู่นี่ดิ
นอนอยู่นี่เนาะ
นอนอยู่นี่นะ
นอนอยู่นี่มันเย็น
เออตัว
ในห้อยมันนี่
แกงเนาะ
นี่ในห้อยมันนี่
เห็ดแห้ง
โอ้ตัวใหญ่เทิบตัวใหญ่เทิบ
ใหญ่ขนาดเลย
ปลาเฮาเลยนี่คือว่ามันตัวน้อยใช่หรอก
เออน้อยแล้วก็เห็นออกโตมึงใหญ่เลยคอยเอามาได้
โอ้
มันโตนเออมา
มันได้ยินเสียงเขามันอ้อ
เออ
เยอะ
ใหญ่เอามา
เยอะก็นอนทำ
โปกมาทุกคนเลย
นี่ไม่ได้ ไม่ได้บ่2-3 พัน
มันอยู่สันลุมไปอีกได้
เด้เด้เด้นั่นนี่
ฮะ
เด้
นี่บ่
เออ
แม่นแล้วเนาะ
ฮอดแล้วเด้
เอาแต่พี่ได้ทุกคนนะ
นี่พี่
เห็นว่าออจะรีจะรีมันยังไป
ทำปลูกยา
ใจมันนอนหลับ
ฮอดแล้วป้าสูงขนาดถึงนั้นนะ
ว้าวว้าวว้าว
เอาดอกได้ด้วยโอ้พี่ด้วย เอานั่นล่ะ เอาได้บ่
พวกกับแป้งของพี่ยังเนี่ย
เข้าไป เห็นบ่
นี่บอกเป็นช่องเป็นช่องนะ
เออ
นี่บ่ทำนะ
เออ
ก็ขาดคือควายดิ
ชิเลอร์คือมันเป็นช่องเป็นช่องบอก
พี่มาเบิ่งพวกนี้
คือได้ละ คือได้ดักนี่ครับ นั่นแหละเรา ได้บอก
จะได้ก็คือ
รอดไปนั่นแหละ
อันนี้ก็ห้อง นี่นี่นี่มาแล้วนี่ อันนั้นบอกเป็นหม้อนะบอก ขึ้นสำรวจก่อน นักสำรวจ
พี่ไป
นักสำรวจเจองูโดดเยอะ
นักสำรวจเจองูกินเลยพี่โดดเทเลย นกเชื่อ ก็งามนี่ขึ้นพี่นะงามนี่ใด
ขึ้นหลังแต่เขาเร็วเขาต้องลง
นั่นนี่นั่นนี่
ขึ้นถึง
นี่ทางหลังนี่มาไหม
ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน มีขึ้นมาเบิ่งพี่บอก
เฮาด้วยห้องนะพู
เฮา
มาเฮานี่ขึ้นไป
เฮาพี่ ขึ้นพี่เจ้าน่ะ
โอ้ย
ตัวนี้ได้จ้ะเห็นไหมบ่
อ๋อมันอยู่ เป็นแอ่งน้ำ
เป็นแอ่งน้ำบ่เดี๋ยวนี้นะ
น้ำเฮาย้อนลงมาเลย
ตัว คือคนแต่งเอานี้เนาะนะ
รุ่นเดียว
ทำกัน
อ๋อนั่นแหละ
ลงไปได้อยู่ลงไป
ค่อยเคยมาปรุงยาอยู่นี่อะไรนี่
ลงไปได้อยู่ลงไป
เขามุ่งไก่แต่เรา มันก็ได้มุ่งไก่มาละ
ครับกองแอป มา
โอ้ว่าดอกขึ้นสูงเลย
โซ่คอยเด้อ
ขึ้นไป
ตากระหม้อเลย
หาเบิ่งดูหูนั่นนะ
ลงไปได้อยู่ลงไป
เดี๋ยวทุกคนเลยแล้วก็เป็นหู้แต่ละหู้เลย
ลงมาถ่ายกันพี่
หู้ที่หนึ่ง หู้ที่สอง
ถ่ายตั้ง
มันนั้นก็จะเป็นแบบ
เอาลงถ่ายตั้งไป
เป็นห้องโถงเลยเป็นห้องโถงทุกคนอยู่ห้างก็ได้แล้วก็เป็นหู้อยู่ห้าง
ก็อยู่ลุก
โอ้บทท่องเที่ยวคักขนาดเลยทุกคนเลยนะ คือคนแตกเอานี่
มาแล้วไปกันแล้ว เอาคราวนี้เด้อ
มันตัวนี้เหมือน
ไม่เห็นมาตีน้องโผนะ
หู้ตัวนี้ก็ทะลุไปเลย ทะลุไปเลย
เห็นหมดแล้ว ไม่ฮะ เอายัดเข้าไปใส่
เราก็เลาะเบิ่ง ธรรมชาติแล้วแล้วก็เฮาสิได้เลาะลงไปหาอยู่หากินทุกคนเลยซื้อมองไว้ แล้วก็ไหลมองปลาซิวเมื่อหากินแรงแน่มื้อนี้ ไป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 เลาะลงได้ หาซื้อมองก็ไปนี่ ลึกด้วยวังนี้ได้ น้ำเค็มลืม บ่ปันบ่ปัน ลงแน่ เออปันได้ลงเลย
มีเลิกคนเลิกแล้ว
ซื้อแล้วเลยทุกคนเลยด่างหนึ่ง ปอน้ำลึกขนาดน้ำนะซื้อบ่หันนะกินนี่นะ
เลิกคนนะ
บีเชื่อช้ำ
มันมองตื้นเชื่อพี่ได้
อ่ะโกย
เชื่อมันมีชื่อมองตื้น
โอ้เลาะหวยเลาะหองทั่วเลยธรรมชาติกะพูดนะ หาไม้กะหาไม้แวงนะตัวนี้นะ งามเลย
ข้าไม่ชดาใช่ไหมชดา
คืนนี้ไปละไป
โอ้เชื่อไหมชดา
นั่นแหละ
โอ้ ไปเอาผักตาเปะอยู่นะ
หาไม้ธรรมชาติแถวนี้ งามขนาดเลย วางที่เป็นตะลึกทุกคนเลย ขนาดเลย ตอนนี้มองเขาก็ซื้อแล้วเลยทุกคนเลยเอาสีได้เลาะลงไป เอามองปลาซิวไปหาไหลเอาปลาซิวแบบนี้นะ พอได้กินแรง อาหารแรงเขายังมีท่านมีอยู่ตอนนี้เขาซื้อมองปลาไว้ทุกคนเลยมื้อเช้ามายาม พวกทีมงานเขาอยู่พวกอยู่ทางเหนือพวกก็มีท่านซื้อมองแล้วนะเขาบปันบวาด เขาก็ได้เลาะลงพูเลย โอ้หลายมองก็ถือว่า ไม่มีปลาทุกคนเลย เฮาสิได้เลาะมือบ่แรงเฮาสิมาการเอาเมื่อคืนนี้การก็โอ้ถือว่าได้หลายเติบ ไม่มีปลา ฉันเห็นแล้วปลาซิวลอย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 แล้วเอามอง ปลาซิวตกเสียละพอได้กินอยู่นั่นนะ ต้องมีปลาเลย มาฮอดแล้วก็ดังไผ่หนึ่งข้าวทุกคนเลยปลาลุกหรือไม้เพื่อนนั่นนะ
ไปไหมขยู
แม่นบ่
ไปไม่เต้
ไม้ประดง
ไม่บอก
อ้ามเอ้ย
ปลายืงปลาก็ทุกคนเลยพอได้กินแรงเข้าไปมื้อนี้ไปซื้อมองไว้กะ ยังบ่ได้เผื่อกินแรงอยู่เฮาสิไปการปลาต่อคำแล้วก็ทีมงานยิงเข้า หนึ่งข่าวทา ทีมทรายไป หายืงปลา
เห็นป่ะ
บ่ได้พี่ตัวนี้นะ
ไปเชื่อละ
แต่นั้นนะ
ตัวนี้ เอ็ด เยิ่ม
โอ้
โอเคเอาเงินมาเลย
หากับแม่นนะนี่ป่ะ
นี่ แม่นละนี่ นี่เอ้า
อ๋ออ่ะ
ไม่เชื่อ
เอา เฮ้ย
เพิ่มไป อย่ามันไป
ออกไป
อย่าตีก่อนนี่
ออกไป
แม่
เหลือมาพี่
กระจาดบ่
เออจาดทั้งหมดเลย
ใส่แงงบะ
นี่
นี่สองตัวได้ทุกคนเลย
สองเลย
ไม่ ติดไม้แล้ว
ไหมล่ะ
เห็นไม้แล้วไม่ป่า
โอ้ไม่ได้ช้ำ
ไป
อยู่เตอไม้ปะคอกลางน้อย แน่ ใส่ มันแหละ นี่ คือตูดดูดิ บ้า อ่ะ
โอ้ยวิดีโอจะได้
นี่ คิดโอ้ป่าก็กากแนม
ตอนนั้น
ผมไปนะ นะตรากระปรุกโอ้
กังเสื้อปลุก
ยน้ำปรุก
เออเว้ยปลุกตัว
อีกมันไม่เห็นแล้วก็เห็นรถเนาะ
เยียบ เรียบร้อย
จับโอเค
นี่
โอ้ฝ่ามือตักตบเลย
เอาเลยเอาเลย
บ่ได้บ่กล้าได้
บ่ตีอันนั้นก็ยัดเอาเลยเออ
ฮะเพื่อระบายบานนี้
เออเอาตัวนี้ก่อน นี่
จึงลง
เด้
สรุปแล้วกับปลาก็ได้อยู่วิลาทุกคนเลย
ควีดไกล
อะโกย
เมื่อต้มป่นโอ้วิไลแล้วหลายเติบผู้
กับปลาค่อยกระชามโตเด้ค่อยได้อยู่
ไป
บอดนะ เราก็ใช้มองได้
เลาะมือทุกคนเลยบัดนี้ ว่าเลาะมาไกลตึง ไปหาการก็พอได้อยู่ได้กินทุกคนเลย ก็ ตัวน้ำ เออทีมงานห้าวนึ่งข้าวแล้วหรือเปล่าทุกไร ปานได้หลายเติบได้บ่วิไดกันอะนี่ เนาะแล้วแรงอยู่ได้นี่ ต้มป่นบ่ เขตนี่ปีงเอาเนาะ
เนี่ย
ปีงเอาเนาะเขตนี่
น้ำกินนะฮะ
ต้มป่าได้ป่น
น้ำกินดอกเป็ด
เอามาฮอดแล้วก็เฮอแมคโครเป็นแผนกแมคโครทุกคนเลยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮาก็สิได้พักผ่อนก่อน
หมดเขาหมดเขา
เจอลายเข้มลายก็ คอยจะได้กินผู้เดียว
เห็นบ่เห็นปลาดุกอยู่ในนั้นน่ะ
ไม่เชื่อ
ตัวอย่างเอาเป็นเจ้าไว้เด้ ดิ้นมาเสียนั่นนะ
อ้าวแต่บัด
เออเลยย่านเนาะ ย่านเนาะ
อะไรก็ตกละ
ตัวละบ่ไปล้างไหมตัวนี้ กด ผู้ล้างกะ
ชื่อที่จำเจ้า
นี่มาคิดประตำแจ้ว
เราจะตามเอง
ตำมาคิดดิ
โอ้
เป็นนะเป็นนะ
นี่เรียบร้อยทุกคนเลย
เป็นหน้าเป็นโนด
จะน้อยชุกนี่นะ
นางรุดแล้วเราจิ อันนี้เนาะ
ไม่จี้เขาจี้เขาอะไร
อ๋อเป็นมั่นเนาะ
หามันแดง เริ่มค่ะกระแป้ง นางก็
นี่ นี่บ้าเอามือจับใช่ปะห่วย
กระไปตัวนี้เนาะ
เออเอาอันนี้ทำตรงนี้ไป เอาไอ้ลงกันไปเนาะ
เออเอาต้มหน่อไม้เลย
ก็ได้พอบ้านนะเอาก็ได้
ได้
อ่ะเอาลงลงลง
เอาที่ต่อก่อนนะ
เป็นกันยังชูดน้ำมู
นี่ ว้าว
พี่เลอพี่เลอ
เห็นไหมเว้น
เมาจ้าแล้วบาดนี้
ย้อนชูดอันนี้อยู่ๆรูปดิ
อยู่ไหน
นี่ของโยกของกินเฮาแล้วก็เรียบร้อยไปเลยทาไปเลยต้มหน่อไม้บ่ ต้มหน่อไม้ดอง หน่อไม้ถงมาปงมา กินข้าวกินน้ำเลยหิวข้าวเลย มาทุกคนกินข้าวแรงเดี๋ยวมันนี่ป่นป่ามันนี่นะ
เบิ่งอีกก่อน
คันว่าบ่แซ่บนี่คือเราบ่ได้กิน
เนื้อเพิ่มเบลกินอีกแล้วนะ
ตากองให้แล้วบ่ กินพักก่อนคำนึง พักตะเปะตะปะ
หน้าตายังเปะนะกินพักตะเปะลาย
หากินเยอะ
โปะ
เออกินแล้วก็ซีดสมูพร้อมเหมือนนี้เนาะโอ้ย
หายชาติ
หายละ
เดี๋ยวหอนผาหนึ่งแข็งพี่
ดับเหิงเลยเด้อจาก3 ชั่วโมง
เออจะหมดเลยนะ
ตามไปแล้ว
พอแล้วนะ
กินรู้ไหมก็ช่องบาทวะนี่
อ่ะโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะ มื้อนี้นี่ถือว่า ไปหาเที่ยวธรรมชาติแล้วก็พอหมูตัวหนึงทุกคนเลยเห็นเขาก็โตมันคน7คนเห็นคู่คน แต่
ได้เขาไปเห็นได้
มีพ่อท่านนั้นมันจะมีพ่อท่านได้ยิ่ง มาแล้วก็ซื้อหมองแล้วก็ หาการป่าเนี่ยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดียวไม่ขอบใจที่ติดตามและรับชมไปเสาไปลุ้นกันใหม่ทุกคนเลย